เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับให้กับ เมนบอร์ดนะฮะเปิดฝาเคสขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องนี้นะครับมันจะอยู่ ตัวนี้นะครับซึ่งมันอยู่ใต้การ์ดจอนะครับเนี่ย ใส่กลมๆตัวนี้นะครับต้องถอดการ์ดจอออกก่อน นะครับ ผมก็จะดันตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะเนี่ย นี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันหลุดแล้วนะครับก็เหลือแต่ด้านหลังครับแล้วก็ กดถังปลานิดนึงนะครับ กดตัวนี้นะครับแล้วก็ยก อย่างนี้คือหลุดแล้วนะครับการ์ดจออันกลมนี้นะครับ แบตเตอรี่กลมๆตัวนี้นะครับเราก็ ใช้ ดินสอก็ได้ ดันตรงนี้ครับ ดันออกไปนะครับเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาเอง ตัวถ่านได้ยกขึ้นมานิดนึง เนี่ยฮะมันจะดีดขึ้นมาอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ แกะขึ้นมาได้เลยอย่างนี้นะครับ อันนี้คือถ่านที่เราจะต้องไปหาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตามเซเว่นเนี่ยมันจะมีขายอยู่แล้วนะครับสังเกตถ่านมันเก่าเก่ามากนะครับ เราก็ดูรหัสที่ถ่านนะครับอย่างตัวนี้นะครับ เป็นรหัส cr2032 นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ เนี่ย cr2032 นะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อรหัสเดียวกันมานะครับ อันนี้คือถ่านนะครับ รหัส2032นะอันนี้ซื้อมาจาก Big C นะครับ ก็ จะใช้แทนถ่านเก่าอันนี้เลยนะครับ แล้วก็แกะออกมา โอเคแล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาการ์ดจอ ก็ใส่เข้าไป กดเข้าไปธรรมดานี้ เรียบร้อย